ก็ไม่ว่าละจ้ะ นะคะ ส่งกำลังใจให้กันดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ฝากบ้าน หลังเล็กชิวเลยสีน้ำไม่ไหล เป็นเพราะอะไร ลมเย็นสบายละ เกิดมาชาตินี้แน่เด้อดึงยายอสมไปน้ำแน่เด้อจ้ายายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ บ้านยายอสมก็ยังไม่เติบโตอะไรหรอก จ้ะคะทำไปเรื่อยๆสะสมไป นะคะ ได้น้อยได้มาก ได้เฮ็ดดีน้ำได้ทำบุญต่อน้องก็พอใจ ได้ฮะขอให้แต่ละวันทำดีที่สุดก็พอนะคะ อยากลองจบอยู่เพลงก็ได้ยายคือบลู ยายก็ได้ บ่ได้ทองทักทายส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ <laughs> เนาะ ทำความดีไปนะคะทำให้เท่าไปน้ำในเด้อค่ะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เอาหน้าตาตัวตนมายืนยันมาก็คือเมื่อวานเราจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรก็อันได้อันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันไหนแก้ไขได้แล้วก็แก้ไขจ้า บ๊ายบาย เล็บนั่งชิวๆอยู่ต่อเผื่อน้ำไหลมา จะได้ทำการทำงานบ้างเนาะในแต่ละวัน ชิวๆเลยสีน้ำไม่ไหล เป็นเพราะอะไร ลมเย็นสบายละ เกิดมาชาตินี้สบายดี ค่ะมีก้อนเมฆเห็นก้อนเมฆเด้วันนี้ไม่วานไม่เห็นเด้อ เล็ก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซบุ๊กด้วยนะคะ ให้ยายไปน้ำขอให้แต่ละวันทำดีที่สุดก็พอนะคะ อยากลองจบอยู่เพลงก็ได้ยายคือบลู ยายก็ได้ บ่ได้ทอง โชคดี โอ้ยลองไปสถีบแต่ยายก็ได้บ่มีสคริปต์ดอก บุญน้องบ่ลา แดดออก มันนั่งชิวๆอยู่ในบ๊ายบาย เล็บนั่งชิวๆอยู่ต่อเผื่อน้ำไหลมา จะได้ทำการทำงานบ้างเนาะในแต่ละวัน แน่เด้อดึงยายอสมไปน้ำแน่เด้อจ้ายายขอให้แต่ละวันทำดีที่สุดก็พอนะคะ อยากลองจบอยู่เพลงก็ได้ยายคือบลู ยายก็ได้ บ่ได้ทองไม่มีแดดตกบ่ายมาแดดออกแล้วค่ะ ก็มีก้อนเมฆด้วยก้อนเมฆสวยสวย ก้อนเมฆ สีขาว ได้เฮ็ดดีน้ำได้ทำบุญต่อน้องก็พอใจ ได้หา สวัสดียามบ่ายจ้า ยายอสมนะคะ สมหมายชนะชัย บรรยากาศในวันนี้ก็แดดออกแล้วค่ะเมื่อเช้านี้ ได้เฮ็ดดีน้ำได้ทำบุญต่อน้องก็พอใจ ได้หา แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะคะ ดึงอายบ่อยู่ บ่ได้เป็นคู่ขออยู่อย่างผู้ทำใจได้หากันแค่นี้ ก็ถือว่า ขอให้แต่ละวันทำดีที่สุดก็พอนะคะ อยากลองจบอยู่เพลงก็ได้ยายคือบ่รู้ ยายก็ได้ บ่ได้ทองลบหลี โชคดีเด้ออายมีแฟนใหม่ขอให้โชคดี ชิวเลยสีน้ำไม่ไหล เป็นเพราะอะไร ลมเย็นสบายละ เกิดมาชาตินี้ก็คือเมื่อวานเราจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรก็อันได้อันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันไหนแก้ไขได้แล้วก็แก้ไขจ้า แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย เล็บนั่งชิวๆอยู่ต่อเผื่อน้ำไหลมา จะได้ทำการทำงานบ้างเนาะในแต่ละวัน ดึงอายบ่อยู่ บ่ได้เป็นคู่ขออยู่อย่างผู้ทำใจเท่าไปน้ำในเด้อค่ะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เอาหน้าตาตัวตนมายืนยันมาทำให้ดีที่สุดค่ะการงานเรานี่แหละนะคะ บายจ้า ปังๆนะคะทุกคน ทักทายส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ <laughs> เนาะ ทำความดีไปนะคะทำ ดีไปในแต่ละวันทำวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้ ก็ คือวันพรุ่งนี้ เมื่อวานไหนไม่ได้ก็ปล่อยวาง ปล่อยเอาไว้บ้าง <laughs> สวน มาทำปุ๋ยหมักแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ด้วยแต่น้ำไม่ไหลไหลแค่ล็อกเดียวขณะนี้บ่าย 2นั่งชินสบายดี มีก้อนเมฆเห็นก้อนเมฆเด้วันนี้ไม่วานไม่เห็นเด้อ บ๊ายบาย เล็บนั่งชิวๆอยู่ต่อเผื่อน้ำไหลมา จะได้ทำการทำงานบ้างเนาะในแต่ละวันที่แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะคะแน่เด้อดึงยายอสมไปน้ำแน่เด้อจ้ายายชิวเลยสีน้ำไม่ไหล เป็นเพราะอะไร ลมเย็นสบายละ เกิดมาชาตินี้ไอเพียงข้างเดียว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ได้หากันแค่นี้ ก็ถือว่าไอเพียงข้างเดียว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ชิวเลยสีน้ำไม่ไหล เป็นเพราะอะไร ลมเย็นสบายละ เกิดมาชาตินี้ไม่ได้ก็ปล่อยวาง ปล่อยเอาไว้บ้าง <laughs> ให้เท่าไปน้ำเลยเด้อค่ะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เอาหน้าตาตัวตนมายืนยันมา ได้ทำดีกับอ้ายก็พอ ก็สร้างมันเถาะหากว่าน้อง แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะคะ นะ รักกันนะคะชาวครีเอเตอร์ นะ รักกันนะคะชาวครีเอเตอร์นี่ โชคดีได้ มีแฟนใหม่ขอให้โชคดี ได้ฮักกันเสี้ยวนะก็คือเมื่อวานเราจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรก็อันได้อันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันไหนแก้ไขได้แล้วก็แก้ไขจ้า ขอให้แต่ละวันทำดีที่สุดก็พอนะคะ อยากลองจบอยู่เพลงก็ได้ยายคือบลู ยายก็ได้ บ่ได้ทองไอเพียงข้างเดียว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว สวัสดียามบ่ายจ้า ยายอสมนะคะ สมหมายชนะชัยบรรยากาศในวันนี้ก็แดดออกแล้วค่ะเมื่อเช้านี้ก็คือเมื่อวานเราจะย้อนกลับ ไปแก้ไขอะไรก็อันได้อันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันไหนแก้ไขได้แล้วก็แก้ไขจ้า โชคดี โอ้ย ลองไปทั่วทีปแต่ยายก็ได้บ่มีสคริปต์ดอก บุญน้องบ่หลาย อ้ายเพียงข้างเดียว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว เล็ก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ ชาวเฟซบุ๊กด้วยนะคะ ให้ยายไปนำ ดึงอ้ายบ่อยู่ บ่ได้เป็นคู่ ขออยู่อย่างผู้ทำจะแน่เด้อ ดึงยาย อสม. ไปนำแน่เด้อจ้า ยายเฒ่าไปนำแน่เด้อค่ะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เอาหน้าตาตัวตนมายืนยันมาลบหลี โชคดีเด้ออ้าย มีแฟนใหม่ ขอให้โชคดี ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ บ้านยาย อสม. ก็ยังไม่เติบโตอะไรหรอกจ้ะคะ ทำไปเรื่อยๆ สะสมไปนะคะ ได้น้อยได้มาก ได้ทำดีกับอ้ายก็พอ